นี่เป็นเห็ดขมเลยค่ะทุกคน น้องเห็ดขมนะคะเราก็จะมาตัดขา ตัดขาแล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยค่ะเด้อ แบบเพิ่นอ่อนๆนะนี่เพิ่นดังกึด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 เลยนี่ทุกคนนี่แบบนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวหนูจะตัดขาแล้วก็ล้างไว้เด้อ ค่อยมาทำเมนูต่อไปจ้ะนี่ค่ะพอเฮาเอาดินออกแล้วเฮาก็ล้างเรียบร้อยเด้อค่ะทุกคน อันนี้คือเห็ดของเรานะจ๊ะเห็ดขมยูคาจ้า เป็นหนูสิมาต้มก่อนจัก น้ำนะคะ น้ำสองน้ำพอให้เขาลดความเข้มข้นของความขมลงนะคะ ทุกคนผ่าแน่ก็ได้เด้อค่ะ อันใดใหญ่อันใดบ่ใหญ่ก็บ่ต้องผ่าค่ะ อุปุอีปิกจังซี่ก็บ่ต้องผ่านะคะ แบบนี้เลย เราก็จะต้มนะจ๊ะต้มมาน้ำหนึ่งนะคะ ทุกคนเขาก็สิแมบแมบลงนะคะ ทุกคน แล้วต่อไปเราก็จะแกงนะจ๊ะต้มน้ำแล้วก็ใส่ส้มติ๋วนะคะ ทุกคนลงไปเหมือนเดิมใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะจ๊ะให้น้ำเดือดก่อนเด้อจังหน่อย ตำพริกกับอันนี้คือเก่าเลยทุกคน พริกกับหอมเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพื่อเพิ่มความหอม แกงรู้สึกแกงคือแกงเห็ดเผาะนะคะทุกคนคือแกงนั่นธรรมดาเนาะบ่ได้แกงใส่ยะนางเด้อน้ำเดือดแล้วทุกคนใส่พริกลงไปจ้า ใส่พริกลงไป นำเห็ดลงไปเลยจ้า เอาเห็ดลงไปกับใส่เกลือนิดนึงนะคะ ทุกคนเพื่อเพิ่มความนัวที่ขาดบ่ได้คือผงนัวจ้า น้ำปลาร้าลงไปจ้า ข้าวคั่วน้ำจ้า คน เล็กน้อยนะคะ ทุกคนคนแน่เขาแบบ ให้เดือดเดือดด้วยค่ะทุกคนนี่เดือดเดือดก่อนนะคะต้มมาจนสุกก็ได้ทุกคนเขาก็ใส่ใบสะอมด้วยค่ะ ใบผักขะลงไป เพื่อเพิ่มความหอมแล้วแต่ไผ่ใส่อีตูอีหยังกระซังแล้วทุกคนตอนนู้นใส่อันนี้ ใส่ผักขาเลยค่ะทุกคนจะได้ถึงความเห็ดมันบ่มีเห็ดมันบ่มีอีหยังว่าซั่นเถอะ ดูมีแต่นี่ล่ะ ผักสะอมผักขาเบิ่งทุกคนแสบให้หนูซิมมึงอีกก่อน แต่ทุกคนถ่ายสุกๆก่อนเด้แต่ว่านี่มันต้มมาแล้วค่ะ ต้มไปสักระยะหนึ่งนะคะ อือหือหอม หอมแห้ง แสบ สุกแล้วค่ะแกงเห็ดขมใส่ผักคะนะคะทุกคน อืมตักใส่ถ้วยเลย พร้อมเสิร์ฟ ใครใครเห็ดแบบไรกินแน่ก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้าเด้อ ส่วนหนูคือแกงนะคะ อืม เห็ดเพิ่นกำลังอ่อนๆนะทุกคนกัดกึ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 ดเลยนี่ อืมเบิ่งความนัวเบิ่งสีหนามดิเหรอ อร่อยเวอร์ วันนี้เราก็มากินแกงเห็ดขมยูคานะคะ ทุกคนนี่ แกงมันได้แกงหลายๆอย่างนะคะเห็ดหลายๆเมนูเนาะแล้วก็มีไข่เจียวนะคะ แล้วแต่เราจะทำนะคะ ทุกคนไปดูวิธีการทำได้ในช่องหลักได้เลยนะ แกงเห็ดขมนะคะ ทุกคนนี่ ไอ้หนูแกงแบบบ่ได้ใส่ยะนางเลยค่ะ แกงใส่ไอ้ผักอีตูแล้วก็ใส่ ข้าวเบื่อโอ้บ่แมนข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่ ผักคะด้วยค่ะทุกคนนี่อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้เป็นต้นฤดูกาลนะคะฝนตกเขาออกแล้วนะคะเด้อ เห็ดอ่อนๆนะคะ ทุกคนเอาเปาะไอ้แปะนี่กินยำกึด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 เลยแบบนี้ จ้ะ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ไม่ได้กินข้าวเด้อ เอามาซิมไหม
<coughs> เขาห่อนปานใดสิให้กันซิม
เอาก็ซิมก่อน เพราะว่าซิมอร่อย อร่อย
ผมเข้าใจ
เขามีความขมด้วยค่ะทุกคนแต่ว่าเขากินกึดกึดกึดเขากับฝาเตะเขาโกไปเลยเด้อเขาอย่า แล้วก็เน้นอาจจะเปรี้ยวๆแล้วก็นัวๆนิดนึงค่ะให้ให้เขากลมกลืนกับความขมนะทุกคน แต่ว่าตัวนี้เขาอ่อนเนาะ
แซ่บคือเก่าล่ะ
กึดกึดกึดกับปิ้งกับไข่เจียวแล้วค่ะทุกคนเด้อไปเด้อกินข้าวไปเด้อค่ะเด้อ
กับข้าวบ่มีหลายดอกบ่มีเงินซื้อ
<laughs> นี่เห็ดเอาเปาะแอะแปะอยู่เบิง เนาะ อืม อือหือ สุดยอด
ตอนกินบ่ค่อยขมหรอกครับพุ่นไปกินน้ำพุ่นก็สู้
ตอนกินน้ำนะทุกคนให้ล้างปากก่อนเด้อคือเขากินอีหยังกระซังลงไปก่อนที่เขาจะกินน้ำเด้อภาษามันสิขมกลืนน้ำมาลง มาได้อค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ